ครับผมชื่อเด็กชายเฉลิมชัย ดำสีใหม่ชื่อเล่นชื่อเลครับ อยู่ป สาม ครับ วันนี้จะมาอ่านมานะมานีบทที่สิบเรื่อง ลูกเสือสำรองวีระครับ วันเสาร์และวันอาทิตย์ทางโรงเรียนจัดให้ลูกเสือมีกิจกรรมต่างๆ ลูกเสือสามัญให้เดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรมที่ตำบลใกล้ๆ ซึ่งห่างจากโรงเรียนไปทางทิศใต้ประมาณ แปด กิโลเมตร ครูแบ่งลูกเสือสามัญเป็นหมู่ๆ มีชื่อและธงประจำทุกหมู่ ชื่อเหล่านี้เป็นชื่อสัตว์เช่น หมูนกอินทรีก็มีธงเป็นรูปนกอินทรี เวลาเดินทางลูกเสือ เวลาเดินทางลูกเสือจะเดินเป็นหมู่ ทุกคนสะพายกระติกน้ำและ ย่ามใส่ของใช้ส่วนตัว ลูกเสือมีไม้ ไม้พลองประจำตัวทุกคน และเวลาเดินทางไกลต้องถือไปด้วย ครูผู้ควบคุมคอยกำชับให้เดินอย่างระมัดระวัง เพราะถ้าต้นไม้มีพิษ ถูกร่างกายจะทำให้ผิวหนังเป็นตุ่มใหญ่ๆ มีสีแดงๆ หรือเป็นผื่นหนาหนาผื่นหนาๆ มีอากามีอาการคันมาก ต้องใช้ ขี้ผึ้งยาทาจึงจะหาย เมื่อไปถึงที่หมาย เมื่อไปถึงที่หมายแล้วลูกเสือสามัญ ต้องสร้างค่ายเป็นที่พักช่วงชั่วคราวและ ปฏิบัติ ปฏิบัติ กิจกรรมหลายอย่างเช่นการสะกดรอยโดย โดยครูแจกเข็มทิศซึ่งมีแม่เหล็กเล็กๆชี้ทิศทางให้และแจกแผนที่เพื่อให้เดินสะกดรอยตามเครื่องหมาย ที่ครูทำไว้ นอกจากนั้นก็มีการแข่งขันทำกิจกรรมของหมู่ต่างๆต่างๆ ซึ่งครูเป็นผู้กำหนด กติกาและคอยให้คะแนนเวลาแข่งขันตกลงกละตกกลางคืน ก็มีการชุมนุม รอบกองไฟเช้าวันอาทิตย์จึงเดินทางกลับสวนสวนส่วนลูกเสือสำรองครูแบ่งเป็นหมู่ๆแต่ละหมู่มีผ้าสีติด มีผ้าสีติดที่แขนเสื้อครูไม่ให้ลูกเสือสำรองไปเดินทางไกลเพราะยังเล็กอยู่ให้ปฏิบัติกิจกรรมของลูกเสือและค้างคืนอยู่ที่โรงเรียนพวกลูกเสือสำรอง หลายคนอยากไปเดินทางไกลเพราะคิดว่าอาจจะ อาจจะได้รับความตื่นเต้นและ สนุกสนานจากการผจญภัย ฝ่าอันตรายเล็กๆน้อยๆบ้างวีระ วีระวีระมานะและปิติอยู่หมู่สีแดงด้วยกันวีระได้รับคัดเลือกเป็นนายหมู่ครูพาลูกเสือ ดายหญ้าที่บนเนินใกล้ต้นสนด้านหลังของโรงเรียนออกให้ ให้เตียนเพื่อให้เป็นลานกลางแจ้งสำหรับปฏิบัติกิจกรรมและการชุมนุมรอบกองไฟในตอนกลางคืนพวกลูกเสือสำรองมีกิจกรรมสนุกสนานหลายอย่างปิติพูดตอนที่ช่วยกันทำกับข้าวครูสอนให้พวกเขาทำกับข้าวง่ายๆเช่น ปิ้งปลาต้มต้มไข่และไข่ตุ๋นถึงกลางคืนครูก่อไฟกองใหญ่ลาน ลานกลางแจ้ลานกลางแจ้งเพื่อให้พวกลูกเสือชุมนุมรอบกองไฟ ครูกำชับให้ ให้แสดงสุดฝีมือเพราะมีแขกมาคอยชมอยู่ คับคั่ง มานีก็มาดูกับพ่อแม่ ย่าพาชูใจมาด้วย ลุงกับเพชร ก็มาพี่ๆของปิติ มากับยาย ทำให้ปิติทำเพื่อนๆตื่นเต้นมากหมู่สีแดงเล่นเรื่องศึก ศึกบางระจันเขาช่วยกันจัดฉากสวย
เดี๋ยวเข้าอีกอ่ะ
เป็นพิเศษคนดูพากันชอบใจและปรบมือให้ขณะนั้นลูกเสือคนหนึ่ง ล้มลง ดิ้นไปมาแล้วร้องว่างูกัดงูกัดคนอื่นๆตกใจเพราะไม่รู้สาเหตุจึงลูก ลุกฮือและวิ่งหนีปิติ เผ่นออกไปยืนดูอยู่
เผ่น
เผ่นออกไปยืนยืนดูอยู่ใกล้ใกล้
ไกลไกล
ใกล้ใกล้ๆวีระ กล้าหาญและ สติดีมาก เขาเขา เขาเข้าไปดูที่ข้อเท้าลูกเสือคนนั้นเห็นมีเลือดออก ซิบซิบแต่ไม่เห็นแผล ถนัดเพราะไฟ ไม่สว่าง เขาเอาปาก ดูดเลือด บ้วนทิ้ง แล้วเอาผ้าพันคอรัด เหนือแผลครูกับหมอจากโรงพยาบาลประจำอำเภอวิ่งวิ่งมาถือไฟฉาย ส่องดูเห็นตะขาบตัวใหญ่ อยู่ตรงนั้น หมอตรวจดูแผลแล้วบอกว่าตะขาบกัดไม่ใช่งู และอุ้มลูกเสือคนนั้นไป ใส่ยา ใครๆก็นิยมยกย่องวีระ ว่ากล้าหาญและ เสียสละสมกับที่เป็นนายหมู่ เมื่อเหตุการณ์ สงบลง ครูก็ให้แสดงต่อไป ขอบคุณครับ